นะครับก็คือภายในเวลาประมาณ 9:30 น.นะครับทุกอย่างต้องเรียบร้อยภายในศาลาใหญ่ของเรานะครับ เพราะฉะนั้นในเช้าวันนี้ก็จะกระชับเวลานะครับ สำหรับท่านที่ได้จัดเตรียมอาหารมาถวาย พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระภิกษุสงฆ์นะครับในขณะนี้ การจัดเตรียมพื้นที่ถวายพระทหารแบ่งเป็น4แบ่งเป็น5ชุดนะครับ โดยอยู่ด้านหน้าอาสน์นี้2ชุดนะครับ ด้านหน้าอาสน์พระมหาเถระผู้ใหญ่นะครับ2ชุดแล้วก็ด้านหลังอาสน์อีก2ชุดนะครับแล้วก็คุณแม่ชีอีก1ชุดเป็น5ชุดด้วยกันนะครับ ถ้าท่านใดได้จัดเตรียมอาหารมานะครับถ้าดูว่าพื้นที่ตรงไหนที่อาหารยังพร่องอยู่นะครับเราก็สามารถที่จะเกลี่ย ไปยังจุดที่ อาหารยังไม่สมบูรณ์นะครับเพื่อให้การถวายอำนวยความสะดวกกับครูบาอาจารย์นะครับแล้วก็คุณแม่ชีเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ สำหรับอาหารที่เป็นอาหารล้นบาตรนะครับหลังจากที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านฉันท่านตักอาหารลงบาตรเรียบร้อยแล้วก็จะนำไปตั้งวางที่โต๊ะ นะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ รับประทานแต่ว่าต้องรอจนกว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านจะได้อนุโมทนาให้พรเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ช่วงระหว่างที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านได้กล่าวธรรมเทศกถาหรืออนุโมทนาให้พรอยู่ก็ให้อยู่ในอาการสำรวมก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารที่เราเรียกว่าอาหารก้นบาตรก็ว่าได้นะครับหรืออาหารที่ใส่บาตรนะครับที่ญาติโยมมาใส่บาตรกันมากมายในวันนี้นะครับ ก็จะจัดไว้สำหรับพี่น้องประชาชนนะครับโดยจะมีคณะกรรมการนะครับนำไปมอบให้กับญาติโยมที่นั่งในพื้นที่ต่างๆนะครับได้กระจาย ก็ต้องเรียนนะครับว่าเมื่อพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชวชิรธรรมาจารย์ หรือหลวงพ่อสุธรรมสุธัมโมท่านมาเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าบ้านตาดหลวงพ่อท่านมีเมตตานะครับว่าญาติโยมทุกคนที่มาทำบุญตักบาตร มาทำบุญที่วัดป่าบ้านตาดนั้น นะครับอาหารมีเท่าไหร่ก็แบ่งกันกินนะครับมีน้อยก็กินน้อยมีมากเราก็แบ่งกันมาก
เนี่ยถอยใส่สี่ประตูเนี่ย
นะครับ คือต้อง
เอาบอก
ให้รับประทานอาหารให้เรียบร้อยให้อิ่มเป็นการเสียก่อน หลังจากนั้นถ้ามีเหลืออยู่ค่อยแจกกลับบ้านนะครับอันนี้คือหลักการของ พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชวชิรธรรมาจารย์นะครับที่ท่านให้นโยบายไว้นะครับไม่ให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับนำไปเป็นเจ้าเข้าเจ้าของตัวเอง แต่ว่าทุกอย่างนั้นให้เป็นสาธารณะก็คือให้แบ่งกันกิน ให้อิ่มหนำสำราญเสียก่อนแต่ถ้ายังมีเหลืออยู่จากนั้นไปค่อยแบ่งกันนะครับตามมีตามเกิดนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ท่านหลวงทุกรูปท่านฉันมื้อเดียวอยู่แล้วท่านไม่ได้เก็บนะครับอาหารทุกอย่างที่มาท่านจัดลงบาตรจัดลงบาตรแล้วก็ฉันเฉพาะในบาตรเท่านั้นเองนะครับอันนี้เป็นปฏิปทาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านได้ประพฤติปฏิบัตินะครับ
ว่าให้คันนั้นแซงไปก่อนไหม
สืบต่อมาตั้งแต่พระเดชพระคุณหลวงตาพระมหาบัวยานโมนะครับที่ท่านได้มา
ขึ้นไปจับ
ตั้งวัดป่าบ้านตาดแล้วก็อบรมสั่งสอนศิษยานุศิษย์นะครับและผมก็มักคิดถึงปฏิบัติกันมาโดยตลอดนะครับ
พี่สวัสดีครับ
ซึ่ง ในวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับก็ขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนนะครับท่านที่มาวัดเป็นประจำก็คงจะทราบในเรื่องนี้เป็นอย่างดีแต่หลายท่านนานๆครั้งนานๆครั้งหนึ่งนะครับก็อาจจะยังไม่เข้าใจในปฏิปทาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในโอกาสนี้ได้เรียนประชาสัมพันธ์และก็ร่วมกันรักษาปฏิปทาในพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ ก็ ถือว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเมตตานะครับว่าจะทำอย่างไร
หามามุมสูงได้อยู่ดิ
นะครับร่องรอย
ลงลงส้นระวังส้น
นะครับศาสนา ครูบาอาจารย์ก็จะรอยมือรอยตีนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับที่เคยประพฤติปฏิบัติอยู่อย่างไรนะครับจะคงทนถาวรเป็นอย่างไรนั้นก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องประชาชนที่มา
เราเล่นปีกใต้จี
ร่วมกันนะครับเพื่อรักษาคุณงามความดีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับก็ถือว่าวันนี้ขอเรียนประชาสัมพันธ์และก็อนุโมทนาบุญกันทุกท่านครับ
โดนน้อยโดนน้อย โดนน้อย บรรยากาศได้อยู่นะครับ
ตื่นมาแต่ตี 3ยังไม่แย่กันเด้อ แย่เขาบ่ได้เด้อตื่นแต่ตี 3
วันนี้มีพี่น้องพุทธศาสนิกชนมาร่วมทำบุญตักบาตรเป็นจำนวนมากนะครับ ในขณะนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ นะครับก็ยังเมตตานะครับรับบิณฑบาตจากญาติโยมอยู่นะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านก็จะเข้ามานั่งในศาลาการ นะครับประชาชน นะครับในส่วนของญาติโยมของเราก็จะได้ร่วมกันนะครับ บูชาพระรัตนตรัย กล่าวคำถวายพระทหารและก็ รับฟังบูชาบุญนะครับ วันนี้ถือว่าทุกคนทุกท่านนะครับล้วนแต่ผู้มีบุญมีกุศลนะครับ เราสั่งสมคุณงามความดีนะครับ ได้เห็นปฏิปทาพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับได้เห็น ศรัทธาญาติโยมนะครับก็มีความปลาบปลื้มปิติยินดีนะครับเป็นบุญเป็นกุศล สำหรับประธานสงฆ์ในเช้าวันนี้นะครับได้รับความเมตตาจาก พระเดชพระคุณพระธรรมสิทธาจารย์หรือหลวงปู่โควิดนะครับวัดป่ากุดเรือคำ นะครับท่านมาเมตตามาเป็นประธานสงฆ์ในเช้าวันนี้และก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเดชพระคุณพระเจ้าคุณ
มันชิดโอ้ย
ดร.พระราชภาวนาวชิราภรณ์หรือหลวงพ่ออินทวายสอนสุตโตนะครับ
โอ้ยแน่นอนพูด
พระเดชพระคุณเจ้าคุณพระราชวชิรธรรมาจารย์หลวงพ่อสุธรรมสุธรรมโม
ตั้งแต่เช้ามาหยุดบ้างไหม นี่ถุงนี่
นะครับและก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับที่ให้ความเมตตา นะครับมาเช้าวันนี้นะครับ ก็เรียนให้กับพี่น้องพุทธศาสนิกชนที่เคารพทุกท่านนะครับ ได้รับทราบนะครับว่าเราในช่วงนี้อยู่ในช่วงของเทศกาลพรรษานะครับวันที่ 29 นะครับเป็นวันออกพรรษานะครับหลังจากนั้นไปวันที่ 30 พฤศจิกายนก็จะเป็นวัน แรม1ค่ำเดือน 11 นะครับเป็นวันเริ่มต้นกฐินนะครับเป็นเทศกาลกฐิน เทศกาลกฐินนั้นจะเป็นช่วง1เดือนหลังจากออกพรรษา วันแรกของการทอดกฐินคือวันแรม1ค่ำเดือน 11 และวันสุดท้ายของการทอดกฐินคือวันขึ้น 15ค่ำเดือน
เดี๋ยวไปรวม เขาแยก
12 ก็คือวันลอยกระทงนั่นเองนะครับ
เอาท้ายเข้านั่นเลย ยกไปเลย
ในช่วง1เดือนนี้นะครับวัดต่างๆนะครับก็จะมีการทอดกฐิน อย่างวันวัดป่าบ้านตาดของเรานะครับทอดกฐินในวันที่ 4 พฤศจิกายนนะครับ วันเสาร์ที่ 4 พฤศจิกายนเป็นการทอดกฐินนะครับที่วัดป่าบ้านตาดของเรา วันที่ 5 พฤศจิกายนทอดกฐินที่วัดป่านาคำน้อยอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานี
หลวงปู่ ท่านเชียนก็มา อาจารย์เชียนก็มา
นะครับ ประเพณีวัดป่าบ้านตาดกับวัดป่านาคำน้อยจะเป็นมาอย่างนี้ตั้งแต่สมัย
ดอกไม้ไม่ต้องใส่นะครับเอาไปถวายพระเลยเดี๋ยวมันเปื้อนอาหาร
องค์หลวงตาพระมหาบัวยานสัมปันโนท่านยัง ทรงธาตุขันธ์อยู่นะครับ วันแรกถ้าวันนี้ทอดกฐินที่วัดป่าบ้านตาดวันถัดไปก็จะเป็นวัดป่านาคำน้อยนะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ลักษณะของการจัดงานก็จะเป็น2วันอย่างเช่น ที่วัดป่าบ้านตาดของเราวันที่3ก็จะเป็นวันฉลองสมโภชกองกฐิน
มาแต่รับ
วันที่ 4 ก็จะเป็นการทอดถวายนะครับ
กระตาได้กระตา
วัดป่านาคำน้อยก็เช่นเดียวกันวันที่4ก็เป็นวันฉลองสมโภชในภาคค่ำ